หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คทีมพอลิน่าสมาร์ทบิสเนสนะคะ วันนี้ได้มาติดตามงานนะคะ ขอให้น้องแนะนำชื่อค่ะ ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ค่ะ
ผมนายสมพรปานชาติ ตอนนี้อยู่สวนบ้านทุ่งเลนครับ หมู่ หมู่เจ็ดตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ คืออยากถามน้องว่าทุเรียนเนี่ย น้องฉีดโสมแดงตัวไหนมั้งคะ ที่ฉีดอ่ะ
นั่นเลยค่ะ
ฉีดสองอย่างครับเนี่ย
สองอย่างนี้ใช่ไหม
ยังยัง ครับ
จ้ะสองอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะ
ตอนนี้ฉีดไป สี่ห้าครั้งแล้วครับ
สี่ห้าครั้งเนาะขอขอชมหน่อยนะคะ
ครับ
ขอชมลูกทุเรียนหน่อยนะคะค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยถือนะ
ครับ ครับ
ค่ะ โอ้โห
ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้โสมแดงเนี่ยมันติดเยอะอย่างนี้ไหมคะ
ก็อืมยะตอนมันก็ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดไม่ไม่เยอะ
ค่ะ
เท่านี้ครับ เพราะว่าติด รอบแรกรอบสองรอบสามก็ประมาณยี่สิบกว่าลูกสามสิบนะครับ
จ้ะ
แต่นี้ตอนนี้รอบรอบสามยังไม่ออก
สามสิบเลย ค่ะ
จ้ะ
มีโอกาสติดอีกนะครับ
ค่ะ อันนี้
ครับ
ค่ะ
รอบที่เท่าไหร่ครับเนี่ยที่ออก
อันนี้รอบรอบหนึ่งกับรอบสองครับ
อ๋อ ยังเหลือรอบรอบสามอีกเนาะ
รอบสามครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอขอนับลูกได้ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ารอบที่ไม่ได้ฉีดโสมแดงนี้ได้กี่ลูกนะต้นเนี้ย
ยังไม่ฉีดครับ
ค่ะตอนที่ปีที่แล้วอะค่ะ
เกือบ
ที่ยังไม่ฉีดได้กี่ลูก
ยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยประมาณนี้แหละครับ
ยี่เก้าสามสิบเนาะ
ครับ
ขอขออนุญาตนับลูกทุเรียนนะคะ ตอนนี้ฉีดโสมแดงเราไปแล้วนะคะ ค่ะ กล้องตามมาเลยค่ะ ช่วยกันนับหน่อย
โน่นข้างบนนู่นสองอันนี้สาม
นะคะขอนับหน่อยนะคะ
สูง
เป็นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ ข้างบนอีกโอ้แค่ครึ่งเดียวก็ได้สามสิบสี่สิบลูกแล้ว ฝั่งนู้นยังไม่ได้นับนะคะ เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยเห็นแล้วขนลุกเลยนะคะ เนี่ยใบทุเรียนก็จะเงามากเลยค่ะต้นที่ฉีดโสมแดงของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาจะมาติดตามงานอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าตอนเนี้ยมันได้แล้วสี่สิบกว่าลูกเลยเฉพาะข้างนี้ข้างเดียวข้างนู้นไม่นับดีกว่า เพราะมันเยอะนับไม่ถ้วน
กะว่าจะ เอาสักกี่ลูกดีครับ
ปีนี้
ปีนี้
ต้องมัน
ตั้งเป้าไว้กี่ลูกเอ่ย
ยังยังไม่ยังไม่ตั้งเป้าไม่ครับเพราะว่ามันยังยังไม่หมดดอกยังไม่หมด
ยังไม่กล้าตั้งเป้าใช่ไหม ยังไม่หมดเลย
ใช่ไหมคะ
ครับแต่ถ้าอยู่อยู่ขนาดไหน
โอ้โห
คิดคิดคิดในใจอ่ะ
ก็คือ
คิดในใจเราอ่ะสักเท่าไหร่
ห้าสิบลูกก็เอาแล้ว พอแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
มันครับ
ไหมโอ
ต้นขนา
โอ้โ
้ค่ะ
ดนี้มันแค่ห้าสิบลูกก็เอาแล้ว
ห นี่
ก็
มันไม่ได้ต้น
เนี่ย กล้องมาคืน
จ้ะ
นานนะครับ ต้น
อ
เป็น
เจ็ดปีแปืดปีอ่ะ
ม
ค่ะ แค่ครั้งแรกเนาะที่ใช้โสมแดงเรา
ครับ ครับ
ถามว่าถ้าต้นหนึ่งได้ห้าสิบลูกเนี่ย น้องคิดว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มอยู่ครับ
เนาะเพราะว่ามันเป็น
ครับ
คุ้มเกินคุ้มเลยมันเป็น
ชีวภาพมันได้ลงทุนเยอะ
ชีวภาพมันมันปลอด
ชีวภาพ
ใช่
สารด้วย
อือหือ
ปลอดสารด้วยนะคะ
สุดยอดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนตอนแล้วอัตราการฉีดล่ะคะน้อง อัตราการฉีด
สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบซีซีเนาะ
ต่อยี่สิบ
ยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้น้องฝากเบอร์โทรนะคะ ที่สวนตรงนี้อยากกินทุเรียนอยากมีมะนาวมีอะไรมีหลายอย่างเลยค่ะติดต่อเบอร์โทรน้องได้เลยนะคะ
ค่ะ ชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนนะคะ
บอกเบอร์เลยค่ะน้อง
ศูนย์ศูนย์หกห้าแปด สองหนึ่งสี่
ค่ะ
แปดศูนย์เก้าครับ
ค่ะ
สวนทุเรียนอะไรครับลูก
สวนชื่อชื่อผมเองครับ
ชื่อผมเนาะชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ชื่อสมพรปานประชาติครับ
สมพรปานประชาตินะคะ
อ๋อสวนคุณสมพร
ครับ
ครับปานประชาติที่ศรีสะเกษนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเนาะ
ขอบคุณ
ครับ
จ้าที่ให้โอกาสเรามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนเนาะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าตอนลูกใหญ่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทีมงานมาชิมทุเรียนโสมแดงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โสมแดง
รู้จัก
รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี
โชคดีเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เย้ ขอบคุณมากค่ะ